ครับผมก็ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับผมอาจารย์รพีพันธ์แดงตันกีนะครับจากบัณฑิตวิไลวิศวกรรมศาสตร์นานาชาติสิรินธรไทยเยอรมันนะครับพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับซึ่งหลังจากที่เราได้รับการสนับสนุนจากงานวิจัยหลายๆอย่างด้วยกันนะครับหลังจากนั้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็เลยคิดขึ้นมาว่าผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะทำไมมันถึงชื่อว่าเป็นปุ๋ย สายพันธุ์ใหม่นะฮะ เดี๋ยวตามผมมาแล้วผมจะได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปุ๋ยที่บอกว่าปุ๋ยสายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันคืออะไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถามว่า ทุกคนนะครับณปัจจุบันเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะฮะที่ จะมาคิดนะครับว่าไทยตกลงประเทศเราเนี่ยนะฮะเป็นประเทศอุตสาหกรรมหรือเป็นประเทศเกษตรกรรมกันแน่นะครับแต่ถ้าทุกคนมองไปดูรายได้หลักส่วนใหญ่ของประเทศไทยยังเป็นเกษตรกรรมนะครับเพราะฉะนั้น คอนเซปต์ของงานก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเพื่อตอบโจทย์ในส่วนนี้นะครับในส่วนตัวผมนะครับหลังจากที่ได้ทำงานวิจัยมาหลายๆอย่างด้วยกันนะครับก็เลยมีความคิดว่าจะ นำ Product บาง Product ซึ่งมันคิดว่ามันมีปัญหาณปัจจุบันเนี่ยนะครับกลับมาใช้ประโยชน์ให้ได้นะครับมันเลยเป็นที่มาที่ไปของคำว่าปุ๋ยนวัตกรรมหรือปุ๋ยดรอสนะครับ ถามว่ามันคืออะไรนะครับ คนจะถามผมเยอะมากว่าเอ๊ะอาจารย์ตกลงมันเป็นปุ๋ยเคมีหรือมันเป็นปุ๋ยอินทรีย์แล้วมันใช้ยังไงมันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับคำว่าดรอสนะครับมาจากศัพท์ในอุตสาหกรรมนะครับแปลว่ากากนะครับกากอุตสาหกรรมของอุตสาหกรรมหล่อหลอมอลูมิเนียมนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับถ้ากรรมการเห็นนะครับจะเป็นโรงหลอมนะครับหลังจากที่โรงหลอมเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับแล้วทำไมถึงคิดทำไมถึงทำนะครับแล้ว output มันออกมาอย่างไรบ้างนะครับหน้าตาของตัวดรอสจริงๆแล้วเนี่ยนะครับหน้าตาก็จะเป็นลักษณะของตัว นี่คือโรงหลอมนะครับโรงหลอมในอุตสาหกรรมทั่วไปนะครับหลังจากนั้นนะครับเราลองดูได้เลยครับว่าปัจจุบันนี้นะครับถามว่าที่ไหนไม่มีอลูมิเนียมใช้บ้างยากมาก นะครับอลูมิเนียมมีทุกที่นะครับในบ้านกรอบประตูหน้าต่างทุกอย่างนะครับถามว่าประเทศไทยผลิตแร่อลูมิเนียมได้ไหมนะครับแร่อลูมิเนียมมันถลุงมาจากแร่บ็อกไซต์นะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นรีไซเคิลนะครับส่วนใหญ่จะเป็นรีไซเคิลทีนี้ แล้วความคิดรวบยอดที่มันมาจากงานนี้มันคืออะไรนะครับหลังจากที่เราพบว่าอลูมิเนียมเนี่ยมันใช้เยอะมากนะครับแล้วมันมีกากของเสียจากอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับที่ผมให้ดูคือปัญหาปัญหาและก็ปัญหาจริงๆนะครับปัญหาที่ว่าก็คือว่าปัญหาการลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมนะครับซึ่งโรงหล่อหลอมอลูมิเนียมในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมาก อยากรู้ไหมครับว่าทำไมลักลอบทิ้งแล้วเนี่ยมันถึงเป็นปัญหานะครับเพราะมันมีกลิ่นนะครับซึ่งเป็นกลิ่นที่รุนแรง นะครับกลิ่นที่เราเรียกว่าก๊าซแอมโมเนีย นะครับ ไปทิ้งที่ไหนปุ๊บนะครับพอกระจายเข้าชุมชนปุ๊บเดือดร้อนที่นั่นนะครับณปัจจุบันนี้ก็เลยมีการกำจัด หลังจากนั้นเรามาดูนะครับว่า concept นี้นะครับ เนื่องจากตัว dross เนี่ยตัวอลูมิเนียมออกไซด์เนี่ยมันมีรูพุนอยู่นะครับและบังเอิญว่าตัวนี้มันมีความพยายามที่จะ trap ไนโตรเจนนะครับ มันจึงติดนะครับดึงไนโตรเจนเข้ามาไว้กับตัวนะครับพอดึงก๊าซไนโตรเจนเข้ามาไว้กับตัวนะครับกลายเป็นก๊าซแอมโมเนียซึ่งมีกลิ่นฉุนนั่นเองนะครับซึ่ง concept ตรงนี้นะครับมันเลยกลายเป็นที่มาที่ไปของปุ๋ย dross นะครับนั่นก็คือ จะทำยังไงเปลี่ยนจากแอมโมเนียนะครับก๊าซแอมโมเนียที่มีกลิ่นฉุนเนี่ยกลายไปเป็นธาตุอาหารพืชนะครับซึ่งอยู่ในรูปของแอมโมเนียมหรือธาตุ N หรือไนโตรเจนนั่นเองนะครับนี่คือ concept ของการทำงานนะครับถ้าเราดูแล้วเนี่ยส่วนประกอบของ dross จริงๆแล้วนะครับฝั่งซ้ายนะครับคือคุณสมบัติของ dross ที่ผมโชว์ให้ดูนะครับมีโซเดียมมีแมกนีเซียมมีอลูมิเนียมออกไซด์มีซิลิคอนมีโพแทสเซียมมี copper มีไทเทเนียมมีเหล็กแล้วก็มี zinc เล็กน้อยนะครับเลยไม่ได้ใส่ไป ข้างขวานะครับก็คือธาตุอาหารของพืชนะครับจะสังเกตว่าธาตุอาหารหลักหรือ primary nutrient นะครับก็จะเป็น NPK อย่างที่เราเคยเรียนกันมา ธาตุอาหารรองนะครับมีตั้งแต่แคลเซียมซัลเฟอร์แมกนีเซียมซิลิคอน นะครับธาตุอาหารเสริมนะครับท้ายที่สุดนะครับเหล็กสังกะสี copper นะครับทั้งหลายถือว่าเป็นธาตุอาหารเสริมของพืชเพราะฉะนั้นถามว่าด้วยตัวของตัว dross เองนะครับมีประสิทธิภาพอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นปุ๋ยที่ผมบอกว่าเป็นปุ๋ยเคมีก็ไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์ก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าเราใช้หลักการของการ trap นะครับธาตุอาหารที่อยู่ข้างในนะครับแล้วเติมลงไปให้กับพืชนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นปุ๋ยพันธุ์ใหม่ปุ๋ยสายพันธุ์ใหม่ที่ผมบอกนะครับซึ่งถามว่าทำไมมันต้องเป็นปุ๋ยสายพันธุ์ใหม่นะฮะ หนึ่งเป็นปุ๋ยระยะยาวครับ หนึ่งฤดูกาลนะครับหนึ่งฤดูกาลเก็บเกี่ยวใช้แค่ครั้งเดียว ไม่เหมือนปุ๋ยเคมีนะฮะที่ต้องใส่2หรือ3ครั้งยกตัวอย่างในนาข้าวนะครับ2แก้ปัญหาดินเปรี้ยวครับเนื่องจากว่าพอมันไปอยู่ในดินแล้วปุ๊บนะครับมันจะ generate นะครับดึงไนโตรเจนที่อยู่ในดินอยู่แล้วเนี่ยนะครับกลับมาเป็นแอมโมเนียนะครับแล้วก็เป็นแอมโมเนียมต่อเพราะฉะนั้นพอลงไปอยู่ในดินปุ๊บ concept ก็คือกลายเป็นว่าเป็นปุ๋ยที่เราเรียกว่าเป็นปุ๋ยระยะยาวหรือ long life fertilizer นะครับนี่คือ concept นะครับนี่ก็คือถามว่านะครับมันดีอย่างไรนะครับผม present ต่อเลยแล้วกันว่าดีอย่างไรนะครับตัวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ของการเจริญเติบโตของเม็ดพืชมันเป็นอันตรายจริงหรือเปล่านะครับลองดูครับสูตรนะครับ7วัน14วัน21วันจะสังเกตว่าเปอร์เซ็นต์การโตของพืชเนี่ยนะครับมีสูง อย่างต่อเนื่องเมื่อเทียบกับตัว control นะครับแต่เราเอาไปใช้เฉยๆไม่ได้นะฮะ ลองดูในตารางนะฮะตารางที่ แถวที่2จะสังเกตว่าเอาไปใช้เฉยๆปุ๊บมีปัญหาเลยนะครับการโตของพืชเนี่ยมีปัญหาเลยนะครับ ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของที่ห้องแลบที่เราใช้ทดลองนะครับว่ามันดีอย่างไรบ้างนะครับตัวดรอสนะครับปลูกกับข้าวโพดนะครับขวามือนะครับแล้วก็ข้างล่างเป็นใบกะเพรานะครับซึ่ง เราทำมาหมดแล้วในห้องแลบนะครับ อันนี้เป็นนาข้าวนะครับที่ใช้อยู่นะครับไปทดลองที่เชียงใหม่เหมือนกันวันนี้นะครับก็จะเป็นเชียงใหม่นะฮะเป็นนาข้าวที่อยู่เชียงใหม่นะฮะหลังจากที่เราเทสนะครับฝั่งสีเขียว นะครับ คือการใช้ปุ๋ยดอสนะครับส่วนฝั่งสี แดงที่เห็นนะครับคือปุ๋ยที่ใช้ปุ๋ยเคมีตามปกตินะครับสังเกตว่าตัวรวงเนี่ยจะมีปัญหาต้นเขาใหญ่จริงนะฮะแต่ไม่มีรวงครับไม่มีน้ำหนัก นะครับซึ่งจะเห็นชัดเจนว่าเราใส่แค่ครั้งเดียวเขาใส่ปุ๋ยเคมี2รอบนะครับนี่คือการ เปรียบเทียบให้เห็นนะครับ แล้วก็จะมีคำถามอีกอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ต้องทำมาเป็นเม็ดด้วยในเมื่อตัว raw mat หรือตัววัสดุตั้งแต่ต้นเนี่ยมันมาเป็นผงนะครับเนื่องจากว่ามันมีณปัจจุบันนี้เทคโนโลยีทางการเกษตรเนี่ยเวลาเขาใช้ตามนาจริงๆเนี่ยเขาใช้วิธีการพ่น ด้วยเครื่องพ่นปุ๋ยนะครับก็เลยมีหลายไซส์หลายขนาดนะครับถ้าสังเกตดูนะครับตัวปุ๋ยเนี่ยนะครับจริงๆนี่คือผักบุ้งนะครับเพิ่งเพาะนะฮะได้ไม่ถึง10วันนะครับวันนี้วันที่9นะครับจะสังเกตว่าตัวลำต้นจะต่างกันชัดเจนแม้ปลูกในดินปลูกนะฮะ นี่คือปลูกที่ในดินที่มีปุ๋ยอินทรีย์ นะครับและนี่ต้นหอมนะฮะจะสังเกตชัดเจนเลยว่าใส่กับไม่ใส่เนี่ยต่างกันเยอะมาก นะครับ ซึ่ง ผมขอกล่าวรายละเอียดนะครับทั้งหมดเนี่ยสรุปว่าปุ๋ยดอสคืออะไรปุ๋ยดอสคือปุ๋ยสายพันธุ์ใหม่จริงๆนะครับซึ่งยังไม่มีมาก่อนนะครับเราใช้ concept ของการเปลี่ยนนะครับแอมโมเนียนะครับให้กลายเป็นแอมโมเนียมสำหรับธาตุอาหารที่ใช้ได้ทันทีและใส่เข้าไปยังมีอายุยืน นะครับหนำซ้ำยังไม่พอนะฮะยังไม่พอนะครับ ยังมีธาตุอื่นๆซึ่งเป็นธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมของพืชต่อเข้าไปด้วยนะครับ จึงคิดว่าน่าจะเป็นนวัตกรรมตัวหนึ่งที่น่าจะนะครับน่าจะ ส่งผลกระทบต่อสังคมค่อนข้างจะเยอะเนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะบ้านเรานี่ยังเป็นเกษตรกรรมอยู่เยอะมากนะครับส่วนในเรื่องของความปลอดภัยนะฮะผมตอบให้เลยหรือจะรอให้กรรมการถามก็ได้นะครับจริงๆเรามีผลทดสอบหมดนะฮะว่าตกค้างในดินหรือเปล่าตกค้างกับต้นพืชหรือเปล่านะครับมีอะไรตกค้างหลงเหลืออยู่ในดินบ้างนะครับและทำปฏิกิริยาได้นานขนาดไหนนะครับมีเชิงวิชาการ support ออกมาแล้วหมดนะครับ ตบท้ายนิดนึงนะครับสำหรับสิ่งที่ผมจะอธิบายเนี่ยนะครับเป็นการแก้ไขปัญหามลพิษนะครับมลภาวะทางอุตสาหกรรม โดยพลิกกลับ จากติดลบ ต้องทำการกำจัด เปลี่ยนมาเป็นเพิ่มมูลค่านะครับเพราะฉะนั้นแทนที่จะเริ่มจากศูนย์นะครับนวัตกรรมตัวนี้เริ่มจากติดลบ นะครับเพราะฉะนั้นระยะของการพัฒนานวัตกรรมมันจึงไปได้เยอะนะครับ ท้ายที่สุดนะฮะมันก็เลยกลายเป็นเราเรียกว่าเป็น Modern Fertilizer หรือเป็นปุ๋ยสายพันธุ์ใหม่นั่นเองนะครับซึ่ง ถามว่ามันดียังไงนะฮะใส่ครั้งเดียวครับต่อหนึ่งฤดูการเก็บเกี่ยวเนื่องจากว่ามันสามารถผลิตไนโตรเจนได้เรื่อยๆนะฮะเนื่องจากไนโตรเจนที่อยู่ในดินมีอยู่แล้วนะฮะไอ้ส่วนที่2ก็คือตัวปุ๋ยจริงๆเนี่ยมีฤทธิ์เป็นด่างอ่อนๆไม่ได้เป็นกรดเลยเพราะฉะนั้นเวลาใส่ในดินเปรี้ยวทั้งหลายมันจะปรับสภาพดินไปในตัว พร้อมกับมีอาหารเสริมครบถ้วน มันต่างจากตัวปุ๋ยเคมีชัดเจนนะฮะปุ๋ยเคมีก็คือคุณซื้อก็คือซื้อปุ๋ยธาตุอาหารหลัก NPK เท่านั้น นะฮะนี่คือ concept ทั้งหมดว่าเอ๊ะทำไมเราถึงทำแบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็เพิ่มนะฮะในงานวิจัยว่าตกลงมันเป็นพิษต่อพืชไหมนะครับมัน โตจริงหรือเปล่าอันนี้สำคัญคือใส่เข้าไปแล้วมันมีประสิทธิภาพจริงหรือเปล่านะครับนี่คือผลการทดลองทั้งในห้องแลบต่างๆนะฮะและอันนี้ก็คือผลการทดลองที่ใช้กับนาข้าว นะฮะทำไมผมถึงเลือกนาข้าวเพราะว่าข้าวเป็นผลิตผลหลักของไทยด้วยนะฮะและอีกประการหนึ่งก็คือตัวข้าวเนี่ยจะเซนซิทีฟต่อปุ๋ยมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผลิตข้าวแล้วเนี่ยมียิวหรือว่ามี productivity ที่สูงปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะสามารถส่งผลใช้ต่อพืชชนิดอื่นได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถเป็นปุ๋ยตัดแต่งได้นั่นเองสำหรับทั้งหมดนะครับในตลาดเนี่ยนะครับเราไปเปรียบกับปุ๋ยในส่วนของตัวคุณภาพของปุ๋ยในส่วนของปุ๋ยเคมีเนี่ยเราจะพบว่าราคาค่อนข้างจะสูงเมื่อเทียบกับเรานะฮะนี่คือราคาของเรา และก็ใส่ลงไปแค่1ครั้งต่อ1ฤดูกาลนะฮะนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับสำหรับการผลิตจากนวัตกรรมของเรียกว่าปุ๋ยสายพันธุ์ใหม่ของผมนะครับ
เอาละครับ และนี่คือสุดยอดนวัตกรรมนะครับ ปุ๋ยดอส ปุ๋ยสายพันธุ์ใหม่ ได้รับเงินรางวัล 2 ล้านบาท ขอแสดงความยินดีด้วยครับ โอ้โห สุดยอดมาก ๆ เลยนะฮะ แต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกับรายการ The Master of Innovation Final เราได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ทุกคนลาไปก่อน สวัสดีครับ